เอาเลยครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่รายการ The zixzester นะครับผมวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมทุกๆคนนะครับผมเกี่ยวกับการทำแบบนี้เลยโอ้โหนะครับผมเป็นการทำมาสคอตนะครับผมเป็นของช่องตัวเองนะครับผมโดยวันนี้ผมจะมาแจกด้วยนะครับผมวิธีการทำแบบนี้แล้วก็จะมาสอนด้วยว่าทำยังไงนะครับผมโอเคแบบนี้ก็เป็นสไตล์ของเหลี่ยมๆของ Minecraft หน่อยนะครับผมก็จะมีสไตล์โค้งมานิดนึงนะครับผมก็จะมีทรงผมแบบโอ้โหอย่างเท่เลยอย่างเฟี้ยวเลยครับผมทรงผมนี้นะฮะอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการแจกไว้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้จะมาสอนกันนะครับผมส่วนจะเป็นยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลย
A few inches later.
โอเคครับผมก็วิธีการทำครั้งแรกนะครับผมก็เพื่อนๆโหลดแอปนี้มาเลยครับผม ibis Pen นะครับผมแอปนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็โหลดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับผมอ่าก็เป็นแอปเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับผมต่างๆนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนกันนะผมก่อนที่จะไปสอนนะผมอย่าลืมกระทืบไลค์หรือกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสามารถกดไลค์เขาได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็อ่ะเพื่อการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่าครับผมกดครั้งแรกนะครับผมกดแกลเลอรี่ของฉันเลยฮะอืมแล้วก็กดบวกครับผมกดบวกด้านล่างครับผมนี่บวกด้านล่างเลยครับผมอันนี้เคยสอนไปแล้วนะครับผมถ้าอยากเอ่อทำให้มันแบบเป็นลายนอนแบบเอ้ยลายตั้งแบบของผมนะครับผมก็กดอันนี้เลยครับผมอ่าอันนี้มันเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวบางคนไม่ทันนะครับผมนี่ครับผมกดอันนี้มันอ่ามีเก้ากับเลขสิบหกครับผมนี่อันนี้เลยเก้ากับเลขสิบหกนะครับผมนี่เลยอันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบนะกดเข้าไปเลยครับผมแล้วก็กดตรงที่มันเป็นรูปภาพซ้อนกันครับผมกดบวกนะครับผมเดี๋ยวนำเข้ารูปภาพเลยโอเคแล้วก็ไปเลือกรูปนะครับผมที่ได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับผมโอเคนี่นะครับผมอ่าอันนี้ผมก็จะแจกไว้ให้นะครับผมโอเคอ่าสมมติเดี๋ยวเราจะเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับผมโอเคอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็ย่อๆหน่อยนะฮะอันนี้อาจจะไปไวหน่อยเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้วิธีการทำอยู่แล้วนะครับผมอ่าก็กดติ๊กถูกไปเลยต่อไปนะครับผมก็ให้ไปอ่าเลือกนะครับผมเป็นทรงผมนะครับอืมส่วนทรงผมนะครับผมก็จะทำเป็นอีกแยกเป็นอีกอันนึงให้นะครับผมเพราะว่าอันนี้ทรงผมก็ได้เป็นวาดมาเอาเองนะครับผมโอเคอ่าโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็ปรับทรงผมให้พอดีกับอันนี้หน่อยนิดนึงนะครับผมโอเคได้แล้วนะครับผมก็กดติ๊กถูกไปเลย ต่อมานะครับผมก็เป็นการวิธีการลงสีกันเลยนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมปิด layer นี้เดี๋ยวเราจะลงสีเป็นลงสีผมก่อนนะครับผมปิด layer ที่เป็นรูปภาพครับผมปิดป้ายโอเคแล้วก็ลงสีเลยครับผมสมมุติเราเราจะเอาเป็นสไตล์ของสีฟ้าหน่อยนะครับผม โอเคสีน้ำเงินออกน้ำเงินหน่อยนะครับผม อ่าก็เทลงไปเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับผมนิดหนึ่ง <laughs> นิดนึงนะครับผมอ่าเก็บรายละเอียดไป อ่าใครไม่อยากเก็บก็ไม่ต้องเก็บครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ <laughs> โอเค เก็บนิดนึงก็พอนะครับผมอ่าสำหรับผมนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ได้แล้วนะครับผมต่อมาครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมกดตรงนี้ครับผมด้านบนเลยนี่ครับผมด้านบนตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับผมที่มันเป็นรูปปะด้านบนครับผมที่อยู่ใกล้ๆรูปมือครับผมกดเข้าไปแล้วก็กดเลือกค่าความโปร่งใสครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะแบบว่าสมมุติเราขีดออกอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ออกนะผมขีดออกอย่างนี้ก็ไม่ออกนะครับผมนะต่อไปครับผมเราก็ปรับให้มันเข้มๆขึ้นนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนจะเล่นสีนะครับผมอันนี้คือต่อไปคือการวิธีการเล่นสีนะจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับผมนี่เล่นแบบนี้ก็ได้ครับผมนี่เล่นแบบนี้ก็ได้ให้มันเป็นเงาๆอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมก็แล้วแต่คนนะฮะหรือนะครับผมจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็เลื่อนกดตรงนี้ครับผมอ่าแล้วก็เลื่อนตัวที่มันเป็นอ่าแบบใสๆครับผมที่มันเป็นแบบคล้ายๆกับบลัชครับผมอ่าก็ เกลี่ยๆไปเลยครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่งแนวหนึ่งนะครับผมก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเออมันง่ายดีทำง่ายดีนะผมไม่ต้องไปลงเงาอะไรให้มันมากมายครับผม โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อมาครับผมเราจะลบอ่ะอันนี้มันเป็นเส้นปะๆที่มันขึ้นตรงนี้นะครับผมก็กดลบพื้นที่ที่เลือกเลยอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอามาเปิดในนี้ดูครับผมโอเคครับผมก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปครับผมเราต้องเลื่อนอันนี้ขึ้นเพราะว่ามันจะได้ทับกับเส้นของตัว การ์ตูนเรานะครับผมโอเคเลยนะครับผม ต่อมาเราลองปรับตัวการ์ตูนให้มันพอดีกับอันนี้ก่อนอ่าโอเค แบบนี้ โอเคได้แล้วผมต่อมากดติ๊กถูกไปเลยนะครับผม โอเคครับผมต่อไปเราจะเป็นลงการลงสีของก็บวก layer มาก่อนเลยครับผมเป็นการลงสีของตัวการ์ตูนเราเลยนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ก็จะมาสอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆกันเลยนะครับผมอันนี้สีมันจะเตรียมมาให้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องถามว่าเอ้ยพี่แล้วผมจะไปเอาสีแบบนี้มาจากไหนครับผมผมต้องไปก๊อปอะไรของเขามาไหมอะไรประมาณนี้ไม่ต้องครับผมอันนี้คือเขาเตรียมสีมาให้แล้วนะครับผมอยู่ในแอปเลยครับผมนี่เราเลือกไปสีนี้ครับผม อ่าขอให้เป็นสีครีมครับผมจะเอาสีไหนก็ได้ครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า โอเคลงไปเลยครับผม อ่าก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมต่อมาครับผมต่อไปก็เป็นสีของเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับผมเราจะเอาเป็นแค่เสื้อก่อนนะครับผมอ้าวอ่าอันนี้คือ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมกดกลับก่อนแป๊บนึง อันนี้นะครับผมคือการวิธีการที่ลงสีผิดนะครับผมเวลาเราลงทับกับอันนี้เลยมันจะไม่สวยนะครับผมและมันเวลาเราลงเงาอย่างเงี้ยมันก็จะทับกับสีเส้นด้วยนะครับผมอันนี้เราต้องลงมาที่ layer ที่สองนะครับผมแล้วค่อยลงสีใหม่นะครับผมโอเคนะฮะเข้าใจนะครับผมบางคนอาจจะงงกันว่าทำไมอ่าเส้นหรือสีมันทับกันนั่นแหละอ่า <laughs> กูพูดอะไรของกูวะทำไมเส้นกับสีมันทับกันนะครับผมเอออะไรประมาณนี้อ่ะเออโอเคไม่ค่อยได้พูดนานนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม อ่าโอเคพอได้แบบนี้ครับผมก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผมกดเส้นปะแล้วก็เลือกความโปร่งใสครับผมนี่ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยก็จะมีเส้นปะครับผมต่อไปเราก็ลงเป็นสีผิวนะครับผม สีผิวแล้วก็ปรับมาตรงนี้ครับผมเส้นนี้หรือจะกดตรงนี้แล้วก็ไปปรับอันนี้ให้มันเข้มขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนครับผม มันก็จะมีความสวยแล้วก็ความเด่นแตกต่างกันไปนะครับผม โอเค แบบนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือจะเอาเป็น อันนี้ลงเงาอันนี้ก็ต้องดูเงาก่อนนะครับผมว่าเป็นเงาแบบไหนนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้ครับผมเงาอยู่ด้านบนนี้โอเค ส่วนนี้ก็ใส่บ้างเล็กน้อยนะครับผม ไม่ต้องใส่มันเวอร์วังมากก็ได้ครับผมเอาสไตล์เราก็ได้ครับผม แบบง่ายๆเออดูแบบเผินๆก็เออสวยแล้วอะไรประมาณนี้ก็พอได้แล้วนะครับผมไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบทำอะไรให้มันเวอร์วังก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็สวยแบบสไตล์ของเราแล้วเนาะเออก็ต้องไม่ต้องทำอะไรให้มันมากมายครับผมอืมอันนี้ก็สวยไปแบบนึงแล้วนะครับผมโอเค ต่อมาครับผมก็เป็นการใส่เป็นสีอ่าของเสื้อเลยครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเป็นเสื้อก่อนนะครับผมเราจะเอาเป็นสี อ่าสีอะไรดี ขอเป็นสี สีอะไรดีวะสีเหลืองแล้วกันเออสีเหลืองแล้วกันนะครับผมเออไม่ใช่สีเหลืองดิสีส้มสีส้มดีกว่าอืมนี่แบบนี้เลยนะครับผมโอเคก็ลงไปแล้วก็กดเหมือนเดิมครับผมเลือกความโปร่งใสนี่ก็จะเป็นเฉพาะของ layer ที่ทำไปเลยนะครับผมนี่ครับผมก็ต้องแยก layer ไปก่อนนะครับผม อ่าตามที่บอกเลยครับผมแล้วก็ไปปรับให้มันเข้มขึ้นครับผมถามว่าปรับเข้มขึ้นยังไงครับผมนี่ด้านบนเลยครับผมนี่ครับผมอ่าที่กดบ่อยๆเลยครับผมอันนี้เลยโอเคต่อมาครับผมแล้วก็เลื่อนมาประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเค จะแบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่คนจะใช้กันนะครับผม อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับผมเลื่อนดูได้เลยนะครับผม อ่าโอเคก็กดลบพื้นที่ไปนะครับผม ต่อมาครับผมก็เลือกเป็น layer ของเป็นกางเกงนะครับผมเดี๋ยวจะเอาเป็นกางเกงสีดำแล้วกันนะครับผม อ่าสีดำนะครับผมแล้วก็ปรับให้มันเทาก่อนนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วก็เลือกความโปร่งใสอีกรอบนึงครับผมแล้วก็ปรับมันเข้ม ไม่ต้องเป็นสีดำมากก็ได้นะครับผม อ่าโอเค แบบนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคแล้วก็กดลบพื้นที่เลยอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ยังไม่เสร็จนะต่อไปก็จะเป็นสีของตัวตาแล้วก็คิ้วแล้วก็ปากนะครับผมโอเค อ่า ต่อมาครับผมเราก็ต้องลงเป็นสีของอ่าคิ้วก่อนนะครับผมเดี๋ยวคิ้วจะเอาเป็นสีดำเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมคิ้ว ส่วนปากครับผมต้องเป็นสีขาวนะครับผม อ่าแนะนำว่าเป็นสีขาวจะดีกว่านะครับผมโอเคแล้วก็ลงไป ต่อไปก็เป็นตาครับผมตาต้องแยก layer เฉพาะของมันนะครับผม เพราะว่าตานี้ต้องใส่รายละเอียดเล็กน้อยหน่อยนะครับผมไอ้ลืมลืมอย่าเพิ่งกดนะครับผมกดเลือก layer แล้วใช่ไหมครับผมก็เทเป็นสีขาวไปก่อนเลยครับผม อ่าอันนี้เป็นอันน้อยๆโอเคก็กดเลือก layer ไปเลยนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมต่อไปครับผมเราจะเอาเป็นสีเป็นลูกตาเราจะเอาเป็นสีอะไรดีครับผมอ่าเอาเป็นสี สีส้มแล้วกันอืมสีส้มสวยดี อ่าสีส้มนะครับผมต่อมาก็ปรับเป็น brush ครับผมแล้วก็เลื่อนมาใหม่ครับผมตรงนี้เป็นนี่เลยครับผมอ่าโอเค แล้วก็เลื่อนมาเลยครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนจะใช้เป็นลูกตะกตาแบบไหนนะครับผมลูกกระตะกตา <laughs> ลูกกระตาแบบไหนนะครับผมจะทำเป็นวงกลมเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะทำเป็นสองชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่แล้วก็ต่อไปก็เป็นสีดำนะครับผม นี่สีดำ โอเค จะเป็นวงกลมก็ได้ครับผม อ่ามันไม่วงกลมทำไมมันไม่วงกลมพี่ครับพี่ก็เลื่อนตรงนี้ครับผมกดตรงนี้แล้วก็กดวงกลมเลยครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นคล้ายๆกับเทคนิคของมันนะครับผมที่มันเอามาให้นะครับผม โอเคถ้ามันใหญ่ไปก็ลดขนาดลง โอเค อ่าได้แล้วนะครับผม อ่าต่อไปครับผมอันนี้ ก็ใส่ไปเลยครับผม อ่าโอเค ประมาณนี้เลยครับผมอาจจะใหญ่ข้างนึงใหญ่ข้างนึงเล็กก็เอ่อทำใจไปก่อนนะครับผมอ่าก็จะได้ประมาณนี้ยังไม่ได้สุดนะครับผมต่อไปก็เป็นการใส่อ่าเอฟเฟกต์ตาครับผม นี่เราจะใส่แบบไหนก็ได้ครับผมแล้วแต่คนนะครับผม จะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่าจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่าแล้วแต่คนเลยครับผมต่อไปครับผม เราก็จะใส่เป็นแบบเงาตานะครับผม เงาตาเราจะเลือกเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็เลือกเป็นสี อ่านี้แล้วก็ปรับความโปร่งใสครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเราต้องปรับให้มันใหญ่ๆหน่อยโอเค แล้วก็เวลาจะอันนี้มันอาจจะใหญ่สุดได้แค่นี้นะครับผมนี่ครับผมอันนี้มันเป็นบลัชที่เป็นคล้ายๆกับปากกาหัวจุ่มนะครับผมที่เป็นปากแข็งนะครับส่วนส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นปากกา marker ผมที่มันแบบใหญ่ๆหน่อยครับผมนี่ครับผมเราใหญ่สุดได้ขนาดนี้เลยนะครับผมสำหรับปากกา marker นะครับผม อ่าประมาณนี้เลยครับผม อ่าโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมก็กดลบพื้นที่ไปเลยอ่า โอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะสำหรับลูกตาผมอ้าวถามว่าทำไมมันบังครับพี่พี่ทำไมมันบังครับผมแล้วก็ไปปรับตรงนี้ใหม่ครับผมแล้วก็เอ้ยเลือกตรงนี้ดีครับผม แล้วก็เอ้ยทำไมมันบังอันที่มันเป็นอ่ารูปสีขาวครับผมที่มันเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็ไปกดใหม่อีกรอบนึงครับผมเอฟเฟกต์อ่าโอเคอ่ะมันใหญ่ไป อ่าแป๊บนึง อ่าโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมนะอันนี้คือแบบ basic ง่ายๆครับผมใครๆก็ทำได้นะครับผมต่อไปครับผมเราจะใส่เงากันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นอ่าเงาของตัวอันนี้กันนะครับผมตัวผมก่อนเลยครับผมโอเคมันจะเป็นคล้ายๆกับอืมแบบไหนดีอ่ะนี่ครับผมประมาณนี้เลยครับผม มันจะเป็นแบบเอ่อรู้สึกว่าสีผมเราจะแบบมันดูใสแล้วก็ดูเกลี้ยงขึ้นนะครับผม <laughs> แบบไหนอธิบายไม่ถูกอ่ะมันจะสวยๆหน่อยนิดนึงอะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับผม ใครที่แบบว่าเอออยากจะลองทำบ้างอะครับผมก็ลองเอาไปหัดดูกันก่อนนะครับผมว่าเอ้ยเราทำสวยไหมเราทำได้ไหมแล้วก็ค่อยไปทำเอาเองนะครับผมอันนี้คือแบบคล้ายๆก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับผมเออนะครับผมไปลองทำกันนะครับผมนี่ครับผมเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่คนนะครับผมอันนี้มันอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนี่ก็แล้วแต่ฝีมือคนนะครับผมอันนี้ผมอาจจะทำไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยได้ทำนานแล้วนะครับผมเกี่ยวกับตัวมาสคอตนะครับผมหรือตัวรูปที่เป็นคล้ายๆรูปการ์ตูนนะครับผมแบบนี้ครับผมประมาณนี้เลยครับผมอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทำได้สุดแค่นี้เลยครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นเงาแบบเอ้ยมันดูแบบเออไฮเทไฮเท <laughs> ไฮโซขึ้นแบบดูเท่ๆขึ้นไฮเทมาเลยพูดได้ไงวะโอเคต่อไปครับผมเราลองใส่เงาก็ได้ครับผมใส่เงาแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ครับผมอ่าเราจะลองใส่เงาก็ได้นะครับผมใครที่อยากทดสอบหรืออยากจะลองใส่ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของคนนะครับผมบางคนนะครับผมแล้วแต่คนกันนะครับผมนี่ครับผมเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมอ่าแล้วแต่คนนะครับผมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมจะไม่ใส่ดีกว่านะครับผม เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะไม่สวยเลยแหละฮะโอเคต่อไปครับผมเราจะเอาเป็นตัวของอ่าเสื้ออะไรกันนะครับผมแล้วก็กดเลือกความเบิกใสเหมือนเดิมครับผมต่อมาก็ปรับเป็นสีขาวครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยอ้าวทำไมไม่เป็นไม่เป็นแบบนั้นครับผมเราก็ต้องไปเปลี่ยนบัตรเป็นหัวแบบหัวจุ่มเหมือนเดิมนะผมต้องทำเออสวยขึ้นนะผมหรือเราจะเป็นแบบเออสีเหลืองเลยแบบนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะเอ้ยมันก็จะเท่ไปอีกแบบนึงนะครับผมนี่ครับผมนี่อ่าแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะสวยไปอีกแบบนึงอันนี้แล้วแต่คนประยุกต์ใช้กันนะครับผมนี่ครับผม <laughs> โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าสมมติเอาแค่นี้แล้วกันนะครับผมเออนี่ครับผมเออมันก็จะเป็นลายของมันดีเนาะเออโอเคครับผมอ่าต่อมาครับผมเราจะใส่เป็นคล้ายๆกับมันเป็นมันเป็นเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับผม โอเค แล้วก็ปรับเป็นหัวอันนี้แบบนึงนะครับผมหัวแข็งครับผม แข็งครับผมแข็งครับ <laughs> แข็งแน่นอนครับผมเราต้องดูเงาก่อนนะผมก่อนที่เราจะใส่นะครับผม อ่าเราต้องดูเงาก่อนอันนี้ผมจะใส่แบบสไตล์ของผมแล้วกันนะฮะ โอเคมาได้ผมใส่ง่ายใส่เยอะ โอเคมาได้ครับ อืมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่าโอเคครับผมต่อมาครับผมเราจะใส่เป็นตัวของอ่าที่เป็นกางเกงนะครับผมอ่าแล้วก็กดเลือกเลยครับผมเลือกความโปร่งใสแล้วก็ใส่เป็นสีเทาๆก็ได้หรือจะเป็นสีขาวเลยก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่าผมใส่เป็นสีเทาก่อนแล้วกัน โอเค อืมใส่ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมง่ายๆครับผมต่อมาก็ไปใส่เป็นสีขาวเลยก็ได้นะครับผมนี่ครับผม สีขาวก็ใส่ใกล้ๆกันนะครับผมนี่แบบนี้ครับผมมันก็จะดูแบบเอ่อไฮเทคขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่า ก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะครับผมเออนะฮะ แบบนี้ก็ได้ โอเค อ่าประมาณนี้เลยก็ได้นะครับผม อ่าโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อมาครับผมเราจะใส่เป็นสีผิวกันนะครับผมสีผิวก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็ได้นะครับผมใส่ง่ายๆครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผม เออใส่มันดูแบบมีความมีออร่าขึ้นนะครับผมเออแบบนั้นเลยนะครับผม โอเค เอาเลยครับ โอเค อ่าประมาณนี้ก็ได้นะครับผมง่ายๆครับผม อ่าต่อไปเราจะใส่เป็นตัวของคล้ายๆกับอืมสีชมพูก็ได้นะครับผมหวานแววดีนะฮะ อ่าสีชมพูเลยสีชมพูอยู่ไหนวะ ได้แล้วก็ใส่ อ่าแบบนี้เลยครับผม <laughs> โอเคอินดี้ดีนะผมว่าอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอ่าวันนี้นะครับผมที่จะมาสอนกันนะผมต่อไปผมก็เซฟครับผมอ่าต่อมาครับผมก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะผมอันนี้ครับผมก็กดเลือกตรงนี้เลยครับผม อ่ากดเลือกที่มันเป็นอ่าภาพพื้นหลังครับผมนี่ครับผมกดป้าย อ่าที่มันจะเป็นคล้ายๆกับไฟล์มันจะเป็นแบบที่มันไม่มีอะไรครับผมเราสามารถเคลื่อนย้ายได้อะไรประมาณนี้ครับผมเออไฟล์ พี เอ็น จี ถามว่าคืออะไรครับผมไฟล์ พี เอ็น จี คือแบบมันไม่มีพื้นหลังนะผมเราสามารถเอาไปใส่อะไรก็ได้ครับผมใส่เป็น intro โลโก้เป็นอ่าปก channel ก็ได้นะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะมาสอนแค่นี้แล้วกันนะครับผมใครๆก็สามารถทำได้นะครับผมง่ายๆครับผมแน่ก็ก็วันนี้ก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่แบบ ดูแล้วแบบมีประโยชน์มากๆก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ ฝากกันด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อแบบนี้นะครับผมอ่าไม่ใช่แบบนี้นะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับโลโก้แล้วก็มาสคอตนะครับผมที่เป็นมาสคอตแบบวาดขึ้นมาเองไม่ใช่แบบอ่าแบบนี้นะครับผม <laughs> แบบนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นร้านของ Barely master นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็จะมีขายกันนะครับผมจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นมาสคอตที่เป็นตัวแบบใหญ่ๆเลยนะครับผมแน่ก็เอาไปเป็นแบบโลโก้ช่องหรือจะเป็นมาสคอตช่องก็ได้นะครับผมแน่อันนี้ก็จะมาสอนกันนะครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมวิธีเซฟก็ง่ายๆครับผมกดนี่เลยครับผมกดจุดสามจุดแล้วก็กดเซฟเปกเลยอ่าเซฟง่ายๆครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม see you again ทุกๆคนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย